สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการลงทุนที่ผม ได้รับคำถามเข้ามาบ่อยมากที่สุดคำถามนี้นะครับ ก็คือ จะเริ่มลงทุนต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับ นะครับ เป็นคำถามที่ได้ยิน บ่อยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลย นะครับ ผมชื่อต๋องมีประสบการณ์การลงทุนมากว่า 5-6 ปีนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งมาก แต่พอจะตอบคำถามให้เพื่อนๆได้นะครับ เชื่อว่ามือใหม่ทุกคนเนี่ยที่อยากจะ ลงทุนเนี่ย จะมีคำถามนี้อยู่ในหัวก่อนเสมอ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมมองว่าคำถามนี้ ไม่ใช่เรื่องสำคัญในการลงทุนเป็นอันดับแรกนะ ไม่ควรจะถามคำถามนี้เป็นอันดับแรกนะครับผม ควรจะถาม เป็นคำถามสุดท้ายด้วยซ้ำแล้วมาดูกันว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในวิดีโอนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่คุณจะถามว่าคุณ ต้องลงทุนครั้งแรกเท่าไหร่เนี่ย คุณต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่า คุณต้องการผลตอบแทนที่เท่าไหร่ก่อนนะครับผม เพราะว่าความต้องการของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน นะครับ ต้องทราบเป้าหมายของตัวเองก่อน อันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่อยู่บนหน้าจอ ให้มอง 2 ช่องนี้เป็นหลักก่อนนะครับ สมมติว่าคุณ อันนี้ผมยกตัวอย่างก็คือผมลงทุน อยู่ที่ 60,000 บาทก้อนแรกนะครับ ลงทุนที่ 60,000 บาทก็คือตกเดือนละ 5,000 บาทนะครับ ก็คือเอาง่ายๆยังไม่ต้องคิดเป็นเดือนก็ได้ครับ เรามีเงินก้อน 60,000 แล้วเราลงทุนเลย นะครับ ถามว่าสมมติว่าถ้าคุณต้องการรายได้เพิ่มต่อเดือน 1,000 บาท แล้วคุณลงทุน 60,000 บาท แต่ว่าเราลงทุนอะไรในที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นออมทรัพย์ ฝากประจำ กองทุนหุ้น หรือว่า ซื้อหุ้น ซื้อทองคำ ซื้อบิตคอยน์ ซื้อที่ดินอะไรก็ตาม ถ้ามันให้กำไร 10% ต่อปีเนี่ย คุณจะได้กำไรทั้งหมด 6,000 บาทต่อปี ด้วยเงินทุน 6,000 บาท เอ้ย 60,000 บาท ใช่ไหมครับ เท่ากับว่า 1 เดือนเนี่ย คุณได้ กำไรจากมาเนี่ย 500 บาท ถามว่าคุณพอไหม กับที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ 1,000 บาท มันก็ไม่พอถูกไหม ครับผม ถ้า 5% ล่ะ คุณก็จะได้กำไรจาก 60,000 บาทเนี่ย แค่ 3,000 บาทต่อปี ถูกไหมครับ คราวเนี้ย ถ้าเราต้องการ 1,000 บาทต่อเดือนเพิ่มขึ้นนะ จากเงินเดือนของเรา เราต้องลงทุนเท่าไหร่ อันนี้ 60,000 บาท ถูกไหมครับ ไม่พอ ได้แค่ 500 ต่อเดือนเอง เราก็ต้องเพิ่มเป็น 120,000 บาท ต่อปี แบบนี้ ถูกไหมครับเราถึงจะได้เราต้องหาอะไรก็ตามที่ทำกำไรให้เราได้ 10% นะครับ แล้ว ต่อปีนะแล้วเราจะได้ 12,000 บาทต่อปีตกเดือนละ 1,000 บาทจากเงินเดือนเรา 20,000 บาทเราก็จะได้เป็นมีรายได้เสริมเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะครับผม แค่นี้อันที่เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราต้อง ทำยังไงก่อนนะครับก็คือเงินต้น แล้วกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้ เงินยอดสุทธิเนี่ยต่อเดือนกี่บาทนะครับผม ต่อไปนะครับถามว่ามันพอไหมสำหรับ ใช้จ่ายในแต่ละเดือนสำหรับบางคนก็อาจจะพอใจแล้วที่ 1,000 บาทต่อเดือนก็โอเคก็หาสิ่งที่มันทำกำไรได้ 10% ต่อปีหาง่ายๆนะครับ แต่ถ้าสำหรับบางคนที่ไม่พอล่ะทำยังไงฉันอยากได้ 5,000 บาทต่อเดือน ก็ต้องเอา 120,000 บาทคูณ 5 ก็คือ 600,000 บาท อุ้ย เท่ากับว่าเงินลงทุนของคุณตอนแรกเนี่ย คุณต้องมี 600,000 บาทเพื่อที่คุณจะได้ 5,000 บาทต่อเดือนอ่ะ คราวนี้มันเริ่มลำบากแล้วถูกไหมครับใครจะหาเงิน 600,000 บาทได้ เพื่อมาแลกกับ 5,000 บาทต่อเดือนเนี่ย มันก็เสี่ยงถูกไหมครับ นี่แหละ คือ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปว่าเราจะหาเงินต้นที่มันสามารถเพิ่มขึ้นเนี่ยได้อย่างไรนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่2เมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องการผลตอบแทนต่อเดือน จำนวนเท่าไหร่หรือต่อปีจำนวนเท่าไหร่ นะครับ สิ่งที่2ที่ต้องรู้ก็คือผลตอบแทนในแต่ละการลงทุนในแต่ละที่เนี่ยให้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ เอาง่ายๆถ้าคุณต้องการดอกเบี้ยหรือกำไรเนี่ย แค่ 0.25% ต่อปีเนี่ยคุณก็ฝากในออมทรัพย์นะครับคุณฝาก 600,000 คุณจะได้กำไรต่อปี 1,500 บาทต่อปีถามว่าคุณพอใช้ไหมถ้าคุณใช้คุณก็ฝากออมทรัพย์ นะครับ ถ้าคุณฝากประจำคุณจะได้ 0.5% นะครับผม อันนี้เป็นการประมาณนะครับ ตัวเลขแต่ละปีไม่เท่ากันนะครับอันนี้เป็นตัวเลขค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขประจำล่าสุดด้วยแหละที่ผม เอามาจาก Google นะครับ ก็ถ้าคุณฝาก 600,000 บาทคุณก็จะได้250 บาท ต่อเดือนนะครับ ถ้าคุณโอเคกับจำนวนเงินคุณก็ฝากประจำนะครับแต่ถ้าคุณไม่โอเคคุณก็เพิ่มมา เป็น 5% 5% เนี่ย ผมให้คุณแนะนำนะ ไปฝากเงินในกองทุนหุ้นนะครับ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 5% ต่อปี อยู่ที่คุณเลือกกองทุนด้วยนะ โอเค คุณต้องดูย้อนหลัง 5 ปี 10 ปีว่ามันทำ กำไรต่อปีเนี่ย 5% ไหม ถ้า 5% คุณก็ฝากเลย แล้วคุณก็จะได้ 2,500 บาทเพิ่มขึ้นต่อเดือน แต่ถ้าคุณไม่พอ คุณอยากได้ 10% ต่อปี คุณก็เอาเงิน 600,000 บาทไปซื้อหุ้น คุณก็ได้กำไรเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 10% แล้วก็จะได้ผลตอบแทน 60,000 บาทต่อปีนะครับ หารเป็นเดือนก็ตกเดือนละ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือ คุณต้องการเงิน ผลตอบแทนเนี่ย เท่าไหร่ 2 ก็คือต้องรู้ว่าแต่ละที่เนี่ยให้ผลตอบแทนคุณกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆ มันก็จะมีอีกว่าทองคำ ให้ผลตอบแทนแบบ ส่วนต่างของราคาเนี่ย ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ที่ดิน ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีบิตคอยน์ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี อันนี้คุณต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมเอาเอง อันนี้ผมหาค่าเฉลี่ยมาให้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ตอบคำถามอันแรกที่ว่าต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับก่อนนะครับ เมื่อเรารู้ แหล่งการลงทุนแล้วก็ผลตอบแทนต่อปีแล้วเนี่ย เราต้องรู้ด้วยว่าไม่มีการลงทุนอะไรเลยที่ ไม่มีความเสี่ยงนะครับ ยิ่ง มันให้ผลตอบแทนที่สูงเนี่ยความเสี่ยงก็สูงเช่นกัน นะครับ โอกาสที่คุณจะขาดทุนมีโอกาส พอๆกับที่คุณจะกำไรเลยนะครับ แต่ คุณต้องเลือกในแหล่งลงทุนที่มัน เขาเรียกอะไรอะ เสถียร แบบ มีความมั่นคงในระยะยาวนะครับ คือเฉลี่ยแล้วคือกำไรที่ผ่านมา 10 ปี 5 ปี 15 ปีเงี้ยเฉลี่ยแล้วคือเติบโตขึ้นนะครับ แต่ในระยะปี 2 ปีมันอาจจะมีขาดทุนบ้าง อันนั้นก็เป็นธรรมชาติของการลงทุนนะครับ แล้วก็ถ้าคุณมีเงินที่เสี่ยงไม่ได้เลย หรือเสี่ยงไม่ได้เท่ากับเปอร์เซ็นต์ที่จะ กำไรเนี่ย อย่างเช่น หุ้น โอกาสกำไรเนี่ยมันอยู่ที่ 10% ต่อปี แต่ถ้าคุณมีเงิน 10,000 บาท แต่คุณยอมเสียขาดทุนไม่ได้เลย 1,000 บาท ก็คือ 10% เนี่ยเหมือนกันเนี่ย คุณก็ไม่ควรที่จะลงทุนในหุ้นนะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะขึ้น 10% มันมีโอกาสที่จะลง 10% ต่อปี มันก็มีเช่นเดียวกัน นะครับ ถ้าคุณลงทุนหุ้นที่มีโอกาสที่จะขึ้น 20% ต่อปีเนี่ย โอกาสที่มันจะลงปีละ 20% ต่อปีมันก็มีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องถามตัวคุณเอง ว่า คุณเนี่ย ยอมรับความเสี่ยงได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์และอยากได้กำไรที่กี่เปอร์เซ็นต์มันโอกาสพอๆกันนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ย มันจะ มีความ มั่นคงมากกว่านะครับมากคือเอาง่ายๆคือต้องใช้เงินเย็นนั่นแหละเพื่อที่ว่าเราจะได้ผลตอบแทนที่ยั่งยืนนะครับผม คราวนี้นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างสำหรับคนที่ต้องการเงิน จากกำไรในการลงทุนเนี่ย ประมาณ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับเท่ากับว่าคุณต้อง ทำกำไรจาก สิ่งนั้นเนี่ยได้ 250,000 บาท 250,000 บาทต่อปีนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณลงทุนในหุ้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้เงินลงทุนเนี่ย 2,500,000 บาทนะครับ คุณถึงจะได้ กำไรต่อเดือนเนี่ย 20,000 บาทนะครับ คราวนี้มันเป็นปัญหาไงว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือน เงินเดือนประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ถึง 25,000 เนี่ยเราจะหาเงินยังไง 2,500,000 นะครับ กล้องดับ เราจะหาเงินยังไงให้ได้ 2,500,000 ในเมื่อเราเงินเดือนแค่ 15,000 ครับ มันเลยเข้าข้อที่3ว่าเราจะลงทุน ยังไงให้เงินต้น ของเราเนี่ยเพิ่ม ได้ในระยะเวลาก่อนที่เราจะเกษียณนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูก็คือ เป็นแบบนี้นะครับ ตามนี้นะครับ คือผมจะแบ่งเป็น4ตารางให้เห็นชัดๆเลยก็คือตารางแรกเนี่ยเป็นตารางฝากประจำ กองทุนหุ้น ทำธุรกิจ เอาเงินน่ะไปทำธุรกิจเลยไม่ต้องมาลงทุนอะไรคือลงทุนในธุรกิจของตัวเอง ช่องที่4เป็นการลงทุนหุ้นนะครับผม อันเนี้ยผมตัดออมทรัพย์ออกไปเลยนะเพราะว่ามัน 0.25% อ่ะ มันน้อยมาก ผมเริ่มที่ฝากประจำนะครับสมมติว่าผมเป็นมนุษย์เงินเดือนผมฝาก ผมจะลงทุนในการฝากประจำเนี่ยเดือนละ 5,000 บาทตกปีละ 60,000 บาทถูกไหมครับ ปีหนึ่งผมลงทุน 60,000 บาทผมจะได้กำไร 0.5% กำไรปีแรกผมเนี่ยก็คือ300 บาทนะครับ เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมฝากแค่ก้อนเดียวถูกไหมครับผมฝากแค่ก้อนเดียว หมาเห่าเฮ้ย รำคาญ <laughs> โอเคต่อนะครับ ไม่เป็นไร มาหยุดแล้ว เนี่ยผมจะให้ดูนะครับว่าถ้าเราฝาก6แค่เงินก้อนเดียวนะจากคำถามแรกที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะที่สุดนะครับว่าต้องลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ สมมุติว่าถ้าเราเริ่มต้น 60,000 บาทเนี่ยเราเก็บไป10ปีนะครับ ที่ฝากประจำ เราจะมี เงินเพิ่มขึ้นเป็น 63,000 บาทนะครับจากเงิน 60,000 บาท นะครับ ถ้าเราเก็บไป20ปีเพิ่มมาเป็น 6,000 บาทนะครับจาก 60,000 บาท เป็น 66,000 บาทนะครับถ้าเราเก็บ30ปีสมมุติว่าวันนี้ผมอายุ30อายุ60ผมจะมีเงินก้อนนั้นนะ กำไรจาก 60,000 บาทเนี่ย 9,000 บาทก็คือเป็นเกือบเกือบ 70,000 บาทนะครับ ซึ่งถามว่า เราจะหา 2.5 ล้านมาจากไหนมันไม่ทันถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของผลกำไร นะครับ เราขยับมาที่กองทุนหุ้น ให้ผลตอบแทน 5% ต่อปีนะครับ ปีแรกเนี่ยผมจะได้ 3,000 บาทเลยเท่ากับว่าผมถือเหมือนผมถือฝากประจำเนี่ย10ปีนะแค่ผมย้ายที่ลงทุนน่ะ ใช่ไหมครับ มาดูกัน10ปีผมได้ผลกำไรอยู่ที่ 30,000 กว่าบาทตกเป็น 97,000 บาทนะครับเกือบแสนนะครับคือเอาง่ายๆถือกองทุนหุ้น10ปีเนี่ยมากกว่าถือ ฝากประจำเนี่ย30ปีอะนะครับ เราถือกองทุนหุ้น 5% ไปเรื่อยๆเนี่ย20ปีผม เปลี่ยนจากเงิน 60,000 บาทเนี่ยได้เป็น 160,000 บาทนะครับ อันนี้แค่ก้อนเดียวนะ แค่เราฝากแค่ก้อนเดียวไม่ฝากเพิ่มเลย นะครับ คุณลองมองให้เห็นภาพนะครับ30ปีตอนผมอายุ60เนี่ยเงิน 60,000 บาทก้อนเดียวของผมเนี่ยผมมี 260,000 บาท อันนี้แค่ก้อนเดียวนะแล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณฝากแบบนี้ทุกเดือนทุกปีจนอายุ60เนี่ยคุณจะมีเงินเท่าไหร่ แล้วมันพอไหมสำหรับ ตอนหลังคุณเกษียณนะครับ อันนี้เป็นการทำธุรกิจ 20% นะครับสมมุติว่าคุณหารายได้ที่ได้มากกว่าการลงทุนหุ้นเนี่ย 10% อ่ะคุณก็ทำถ้าคุณชอบนะครับ มันอาจจะได้ปีละ 100% ก็ได้นะถ้าคุณทำธุรกิจอ่ะ อันนี้ผมคำนวณให้คร่าวๆนะครับอันนี้ข้ามไป ต่อไปเป็นการลงทุนหุ้นนะครับ สมมุติว่ากองทุนเนี่ยมันให้ผลตอบแทนน้อยแล้วก็ช้าไปสำหรับคุณนะครับอันนี้ผมคำนวณให้คร่าวๆนะ ฝากในจำนวนเงินที่เข้าเท่ากันแต่เปลี่ยนมาเป็นการซื้อหุ้นแทน นะครับ ซื้อหุ้นเองนะครับ ภายใน 10 ปีเนี่ยเงิน 60,000 บาทของคุณเนี่ย จะเป็นเงิน 155,000 บาท เอาง่ายๆก็คือเหมือนถือกองทุนหุ้นเนี่ย 20 ปี คือลดระยะเวลามาครึ่งหนึ่งเลย 10 ปี มี 155,000 บาท ก็คือตกอยู่ที่มันจะไม่ใช่ ถ้าคุณมองแบบง่ายๆเนี่ย 10% 10 ปีมันคือ 100% ถูกไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ 100% นะครับ มันไม่ใช่ 60,000 คูณ 2 อ่ะ ถ้าคูณ 2 มันคือ 120,000 ใช่ไหม แต่การที่เราทำแบบนี้ครับ การที่เราออมหุ้นเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ซื้อแล้วเอาผลกำไรมาซื้อหุ้นต่อเรื่อยๆเนี่ย เขาเรียกกันว่าดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ซึ่งมันให้ผลตอบแทนมากกว่าที่คุณเอา 10% มาคูณ 10 ปี มันจะตกอยู่ที่ 2.6 เท่านะครับ ต่อไปถ้าคุณถือไอ้เงินก้อนแรกของคุณเนี่ย 60,000 บาทเนี่ย แล้วให้ผลตอบแทน 10% ต่อปีเนี่ย คุณ ในปีที่ 20 คุณจะเปลี่ยนเงิน 60,000 บาท เป็นเงิน 400,000 บาทได้นะครับ ตกอยู่ที่ 6.7 เท่านะครับ อันนี้ ผมหมายถึงว่าคุณฝากเงินแค่ 60,000 บาทก้อนเดียวนะ ปีที่ 2 คุณไม่ฝากเลย ถ้าปีที่ 2 คุณฝากอีก คุณก็คูณไป คูณ 2 ไป แล้วถ้าคุณฝากเงี้ย 10 ปี คุณก็คูณเอานะครับ ต่อไป อันเนี้ยผมถือ 60,000 บาท ตอนผมอายุ 30 ถ้าผมอายุ 60 ปุ๊บ เงิน 60,000 บาทของผมเนี่ย กลายเป็นเงิน 1 ล้านบาท ถือเป็น 17 เท่านะครับ ถ้าคุณคำนวณง่ายๆ คำนวณแบบผิดนะ เอา 10% คูณ 30 ปีเนี่ย คุณจะได้ 300% ก็คือ 3 เท่าเองนะ ก็คือเอา 60,000 คูณ 3 60,000 60,000 นี่นะ คูณ 3 กองดาบอีกแล้ว ไม่เป็นไร 180,000 เอง อันนี้คือคิดแบบไม่ใช่ดอกเบี้ยทบต้นนะ คือคิดแบบง่ายๆ มันตกแค่ 3 เท่า แต่ถ้าคุณเอาดอกเบี้ยไปทบต้นเนี่ย คุณจะได้อยู่ที่ 17 เท่าต่อ นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นการคำนวณแบบ ก้อนเดียวนะ ที่ผมบอกว่า คือไม่ควรถามว่าคุณเราจะลงทุน ครั้งแรกเท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าอย่างนี้ พอเราลงทุนก้อนเดียวเนี่ย คุณก็จะได้ตามที่ผมคำนวณไปเมื่อกี้นะครับ แต่ ต่อไปเนี่ยผมจะคำนวณให้ดูเลยว่าการลงทุนเรื่อยๆทุกเดือนทุกปี แบบออม แบบว่ามีเงิน ออมทุกเดือนเนี่ย มันมากกว่าออมก้อนเดียวยังไงนะครับ อันนี้ผม ยกตัวอย่างเงินที่ผมออมนะครับ ก็คือผมออมเดือนละ 5,000 บาท นะครับ ก็ตกปีละ 60,000 บาทเหมือนกับเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าผมออมอย่างเงี้ยทุกเดือน เป็นระยะเวลา 10 ปี โดยที่ผมฝากในฝากประจำนะ 0.5% ผมจะมีเงิน 600,000 บาท ก็คือกำไรเอาง่ายๆกำไร 16,000 บาทต่อ 10 ปีนะ 20 ปีผมจะมี 1.2 ล้าน 30 ปีผมจะมี 1.9 ล้าน ก็คือเกือบ 2 ล้านนะครับ อันนี้มันยังน้อยเพราะว่า เปอร์เซ็นต์ต่อปีมันน้อยนะครับ แต่ถ้าผมเปลี่ยนมาลงทุนในฝากประจำนะครับ ก็คือ 5% ต่อปีเนี่ย โดยที่ฝากเรื่อยๆ สม่ำเสมอนะครับ ทุกปี 10 ปีแรกเนี่ย ผมจะมีเงิน 790,000 บาทนะครับ ก็คือกำไรมา 190,000 จาก 600,000 นะครับ 20 ปีผมจะมีเงิน 2 ล้านนะครับ เนี่ยมันเป็นคำตอบว่า คุณจะหาเงิน 2.5 ล้านมายังไง นะครับ โดยที่คุณเงินเดือน 15,000 20,000 25,000 นะครับ นี่แหละเป็นเขาเรียกว่าดอกเบี้ย เอาดอกเบี้ยมาทบต้นในระยะเวลา 20 ปี 30 ปีนะครับ เนี่ยแค่คุณฝากประจำ 5% ต่อปีทุกปีเนี่ย แล้วฝากสม่ำเสมอ 60,000 บาทต่อปีเนี่ย 20 ปีคุณมี 2 ล้านแล้ว คุณใกล้จะเกษียณแล้วเนี่ย คุณก็จะมี เงินเอาไว้ใช้หลังเกษียณแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณถือมันไปเรื่อยๆ จนถึง 30 ปี คุณจะมี 4 ล้าน 4 ล้าน1แสนบาทนะครับ ผมลองเปลี่ยนตรงนี้นะ เป็น4 ล้าน1แสนบาทนะครับ แล้วถ้าคุณถือกองทุนหุ้นไปเรื่อย 5% เนี่ย คุณจะมีเงินต่อเดือนเนี่ย 17,000 บาท เป็นเงินเดือน เป็นเหมือนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเลย โดยที่ไม่ต้องทำงานราชการนะครับผม แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเอาเงินที่คุณถือกองทุนหุ้น ก่อนคุณเกษียณอะแล้วเปลี่ยนมาเป็นถือหุ้นทีหลังเนี่ย หลังจากนั้นอะคุณจะได้ผลตอบแทน 34,000 บาทต่อเดือนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ดอกเบี้ยทบต้น ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ทุกเดือน คุณก็จะไม่ได้อย่างนี้นะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าเงินลงทุนก้อนแรกเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเลยนะครับ มันสำคัญว่าเป้าหมายข้อที่1นะครับ เป้าหมายของคุณ ต้องการผลตอบแทนเท่าไหร่ 2 คุณรู้ไหมว่าแต่ละที่เนี่ยให้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี 3 คุณจะเพิ่มเงินต้นของคุณตรงเนี้ยอย่างไร นะครับ และ ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับผม ต่อไป สมมติว่าผมไม่ฝากในกองทุนหุ้น ผมจะซื้อหุ้นเอง ผมจะได้ 10% ต่อปีนะ แต่ไม่ใช่ไม่มีความเสี่ยงนะครับ มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน 10 ปี ผมจะเปลี่ยนเงิน 60,000 บาทของผมเนี่ยเป็น 1 ล้านบาทได้เลย นะครับ 10 ปี ภายใน 20 ปี ผมจะมี 3,780,000 บาทนะครับ 20 ปี ตอนนั้นผมก็อายุประมาณ 50 เนาะ สมมติ 3,780,000 บาท ตอนผมอายุ 50 ผมมีเงินเดือนให้ตัวเองแล้วอะมีรายได้ให้ตัวเองแล้วอะเดือนละ 30,000 อะเพราะถามว่าพอไหม ถามตัวคุณเองอะว่าคุณอะพอใช้หรือเปล่า ตอนอายุ 50 โดยไม่ต้องทำงานนะ หุ้นเนี่ยจะให้กำไรกับคุณเองนะครับ 30 ปีคุณจะมี 10 ล้านบาท ผมลองใส่ตรงนี้เป็น 10 ล้านบาท 10 ล้าน คุณจะมีกำไรจากหุ้นปีเดือนละ 80,000 บาท ปีละล้าน เอาง่ายๆ 10% ของ 10 ล้านก็คือ 1 ล้านบาท มีเงินใช้ จากหุ้นเนี่ย เดือนละ 80,000 บาท พอใช้หรือเปล่า ถ้าพอใช้คุณก็ทำแบบนี้นะครับ ฝากเดือนละ 5,000 บาท ปีละ 60,000 บาท โดยหา อะไรก็ได้ที่ให้กำไรเรา 10% ต่อปี ซึ่งสถิติที่ผ่านมา 10 ปี 20 ปีของตลาดหุ้นไทย ประมาณ 10% ต่อปี แต่ถ้าคุณรับความเสี่ยง 10% ไม่ได้ ขึ้นลง 10% ต่อปีไม่ได้ คุณฝากที่ กองทุนหุ้น โดยคุณเข้าไปที่ธนาคาร แล้วถามว่ากองทุนหุ้นอะไรให้ผลตอบแทน 5% ต่อปี คุณก็จะได้ 10 ปีแรกคุณจะมี 800,000 บาท 20 ปีคุณจะมี 2 ล้านนะครับ 30 ปีคุณจะมี 4 ล้าน นะครับ สมมติว่าถ้าคุณมี 4 ล้าน คุณก็จะได้ ผลตอบแทน 5% เนี่ย ต่อเดือนเนี่ย อยู่ที่ 16,000 บาท โดยที่คุณเสี่ยงได้แค่ 5% นี่นะครับ ก็เป็นการตอบคำถามของผมนะครับ ว่า ทำไมเงินก้อนแรกถึงไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าคุณออมทุกเดือน ออมทุกปีไหม นะครับ แล้วคุณก็จะได้รับอิสรภาพทางการเงินนะครับ มี passive income มีห่านทองคำเอาไว้อยู่ในบ้านที่คอยฟักไข่ทองคำให้เราเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนที่มันจะฟักไข่เนี่ย เราต้องให้อาหารมันทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน ทุกปีนะครับ แล้วก็วางมัน วางไอห่านเนี้ยไว้ในที่ที่ ดี ที่เราวางแผนเอาไว้ให้ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมจากที่ผมอธิบายในวิดีโอนี้นะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็กราบเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไม่ต้องกด Like ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับ ตอนนี้นะครับ ผมต้องการ Subscribe ที่สุดนะครับ ฝากกันกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะทำวิดีโอดีๆออกมาอีก เพิ่มอีกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ใครต้องการดูคลิปแบบไหนนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ